เปิดตัวมาแล้วครับกับมือถือรุ่นใหม่อย่าง Realme Narzo 70 Pro มือถือเรือธงเซนเซอร์ Sony มาพร้อมกับสโลแกนกล้องที่ดีกว่าคือสิ่งที่คุณควรได้รับ และจะมีสเปคส่วนไหนอีกที่น่าสนใจบ้างเข้าไปรับชมกันได้เลย ก็สวัสดีชาว Smartphone ทุกๆท่านด้วยนะครับผม เมื่อประมาณ 6-7 วันที่แล้ว หรือว่าวันที่ 19 มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย ทาง Realme ได้เปิดตัวมือถือเรือธงรุ่นใหม่ล่าสุดครับอย่าง Narzo 70 Pro ขอบอกก่อนเลยว่าการเปิดตัวมือถือครั้งนี้เนี่ยเปิดตัวที่ประเทศอินเดียนะครับและถ้าหากว่าผมพูดสเปคหรือว่าราคาตรงไหนที่ผิดพลาดเนี่ยผมต้องขออภัยล่วงหน้าด้วยนะครับ โดยเขาใช้สโลแกนว่า the better camera you deserve หรือแปลเป็นไทยคร่าวๆเนี่ยก็จะประมาณว่ากล้องที่ดีกว่าคือสิ่งที่คุณสมควรได้รับอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยเขาได้ใช้เซ็นเซอร์เรือธงหลักอย่าง Sony IMX890 นะครับ และตัวนี้ก็มาพร้อมกับฟีเจอร์ AI Gesture ซึ่งจะสามารถควบคุมจอแบบไร้สัมผัสได้ โดยคร่าวๆเนี่ยก็จะสามารถปัดดูวิดีโอแบบสั้นได้ อัลบั้มรูปภาพ โซเชียลมีเดียและอื่นๆนะครับ เพียงแค่คุณโบกมือไปมาเท่านั้น โดยรุ่นนี้เนี่ยจะมีสีตัวเครื่องทั้งหมด 2 สีนะครับ คือ1เนี่ย Glass Green และ2เนี่ย Glass Gold โดยเรื่องของการดีไซน์เนี่ยก็ทำได้ออกมาค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ ขอบตัวเครื่องก็จะเป็นแบบโค้งมนเงาๆ ค่อนข้างที่จะสวยงาม ส่วนฝาหลังเนี่ยตัวโมดูลกล้องก็จะนูนขึ้นมานะครับ พร้อมกับเลนส์กล้องเนี่ยอีกประมาณ 3-4 ตัวด้วยกัน อีกตัวหนึ่งผมเดาว่าน่าจะเป็น AI หรืออะไรประมาณนี้ แล้วก็มาพร้อมกับแฟลชเนี่ยอยู่ที่ด้านบน จากรูปภาพที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยก็จะรู้เลยว่าจะมีการแบ่ง section เป็น 2 ฝั่งนะครับ ที่ด้านบนโมดูลกล้องเนี่ยก็จะเป็นแบบเงาใสๆนะ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเหมือนมีลาย texture หน่อยๆ ซึ่งไอ้ฝาหลังตรงเนี้ยเขาเรียกการออกแบบนี้ว่า Horizon Glass Design ดูแล้วรู้สึกถึงความเรียบหรูดูสบายตาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งคอนเซปต์ของฝาหลังตรงเนี้ยนะครับเขาใช้คำว่าแรงบันดาลใจจากเส้นขอบฟ้ายามพระอาทิตย์ตกดิน เป็นไง แม่งโคตรเท่อะส่วนด้านล่างเนี่ยมันก็จะเป็นพื้นผิวกระจกแบบขรุขระนะครับจาก AG Glass ซึ่งเขาทำมาเนี่ยเพื่อให้จับถือได้ถนัดแล้วก็ป้องกันคราบสิ่งสกปรกต่างๆ ซึ่งดูรวมๆแล้วก็ออกแบบมาได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ เรียบหรูแล้วก็สวยงาม โดยเราก็จะมาเริ่มกันที่ขนาดหน้าจอของตัวเครื่องกันก่อนเลยนะครับ โดยขนาดหน้าจอตัวนี้เนี่ยให้มาที่ 6.7 นิ้ว ความละเอียดตัวนี้เป็นแบบ Full HD Plus ชนิดหน้าจอตัวนี้ให้มาเป็นแบบ AMOLED ค่า refresh rate สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 120Hz ตัวนี้รองรับ HDR10 Plus และค่าความสว่างสูงสุดตัวนี้อยู่ที่ 2,000 nit กันเลยทีเดียว ซึ่ง 2,000 nit ก็ถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับ เอาไปเล่นในที่กลางแจ้งเนี่ยไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยมองไม่เห็นมองไม่ชัด ตัวนี้สว่างแน่นอนครับ ในส่วนของระบบปฏิบัติการตัวนี้ให้มาเป็น Android 14 โดย Realme UI 5.0 ชิปเซ็ตตัวนี้เป็น Dimensity 7050 5G Octa Core ความเร็วสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 2.6 GHz GPU ตัวนี้เป็น Mali G68 MC4 ซึ่ง CPU ตัวนี้มาพร้อมกับระบบระบายความร้อนนะครับแบบ TDVC Cooling System ในส่วนของตัวนี้เขาก็จะมาช่วยในเรื่องของการระบายความร้อน CPU นะครับให้ไม่ทำงานหนักมากเกินไปเวลาเราเล่นเกมหรือว่าถ่ายรูปอะไรต่างๆ ในเรื่องของความจุตัวนี้ให้แรมมาที่8 GB ครับ ROM ให้มาที่ 128 GB ซึ่งตัวนี้สามารถขยายแรมได้อีก8 GB ด้วยกันนะครับเป็นแบบ Dynamic RAM ซึ่งสมัยนี้ก็น่าจะมีกันเกือบทุกเครื่องอยู่แล้วนะที่เพิ่มแรมเป็นแบบ Extend หรือว่า Dynamic RAM แล้วก็มากันที่คีย์หลักของตัวนี้ครับอยู่ที่กล้องหลัง ซึ่งก็จะใช้เซ็นเซอร์เรือธงอย่าง Sony IMX890 ตัวเป็นหลักเนี่ยให้มาที่ 50 ล้านพิกเซลครับ f 1.88 หรือว่า f 1.9 โดยตัวนี้จะมีการกันสั่น OIS มาให้ด้วยนะครับบวกมาด้วยกล้องหลังครับ 8 ล้านพิกเซล f 2.2 เป็นเลนส์ Ultra Wide และก็เลนส์สุดท้ายครับเป็นเลนส์ macro 2 ล้านพิกเซล f 2.4 ส่วนกล้องหน้าเนี่ยตัวนี้ให้มาที่ 16 ล้านพิกเซลครับ f 2.5 การถ่ายวิดีโอสูงสุดตัวนี้ให้มาที่ 1080p 30 frame rate ทั้งกล้องหน้าและกล้องหลังเลย ในเรื่องของแบตเตอรี่หรือว่าความจุแบตครับตัวนี้ให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมพร้อมกับ Super VOOC Charge อยู่ที่ 67 วัตต์ ซึ่งเขาก็การันตีมานะครับว่าจาก 1-50%เนี่ยใช้เวลาแค่ 19 นาทีเท่านั้น และในเรื่องของการเชื่อมต่อครับตัวนี้ให้มาเป็นมือถือแบบ 5G รองรับ Wi-Fi 6 มีบลูทูธ 5.2 มาให้ครับและตัวนี้รองรับ 2 ซิมด้วยกันเป็นแบบ Nano SIM ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยตัวนี้รองรับเป็นแบบ USB Type C 2.0 น้ำหนักตัวเครื่องโดยรวมครับตัวนี้อยู่ที่ 195 กรัม อื่นๆที่เสริมเข้ามานะครับตัวนี้ระบบเสียงเป็นแบบลำโพงคู่ Hi-Res Audio แล้วก็มี Dual Mic Noise Cancelling มาให้ด้วยนะครับการกันน้ำกันฝุ่นตัวนี้ก็ใส่มาให้ครับอยู่ที่ IP54 สเปคคร่าวๆก็จะประมาณนี้นะครับส่วนในเรื่องของราคาเนี่ยจะมีความจุอยู่ 2 ขนาดด้วยกัน คือขนาดแรกเนี่ยแรมให้มาที่8 กิกรอมให้มาที่ 128 กิกราคาเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ 8,699 บาท ส่วนความจุที่2เนี่ยแรม8 กิกเหมือนกันครับแต่ว่ารอมเนี่ย256 กิกราคาจะอยู่ราวๆประมาณ 9,599 บาท ในเรื่องของราคาเนี่ยถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับสามารถจับต้องได้ยังไงก็ต้องมารอดูนะครับว่าจะเข้าไทยหรือเปล่า ซึ่งผมก็ไปเช็คในเว็บกสทชมาเนี่ยก็ยังไม่มีเห็นโผล่ขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับว่าเรื่องราคาหรือว่าสเปคต่างๆเนี่ยถ้าผมพูดผิดพลาดอะไรไปผมต้องขออภัยด้วยนะครับก็ถ้าหากเพื่อนๆชื่นชอบการเปิดตัวมือถือรุ่นใหม่แบบล่าสุดอย่างนี้อีกก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอะไรอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับสุดท้ายนี้ไม่มีอะไรแล้วเจอกัน